สวัสดีครับกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมนายแปลกแตกทุกสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมารีวิวนะครับเกมสล็อตของทางเว็บ SBO22 กันอีกแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะที่รีวิวแต่เว็บนี้เนี่ย ก็เว็บนี้เขาดีจริงนะครับท่านผู้ชมครับมาวันนี้นะครับมาอยู่กันกับค่ายพามาติกเพลย์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะเลี่ยงเล่นเกมของ e b e t Gaming ไปพักหนึ่งก็แล้วกันนะครับ วันนี้ ช่วงนี้เนี่ยพามาติกเพย์เขากำลังแจกนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ หน้าตาของค่ายก็จะประมาณนี้ อันนี้เขาเรียกว่าที่เติมเครดิตเกมนะครับ คือให้เราเนี่ยฝากเงินเข้าไปในเกมนะครับ แล้วเราเติมเงินเข้าไปใน คือให้เรานะครับฝากเงินเข้าไปในเว็บนะ แล้วก็ให้เราเติมเงินเข้าไปในเกมอีกที โทษทีนะท่านผู้ชมนะ เบลอๆนิดนึงนะ วันนี้นะครับเราจะเล่นเกมอะไรก็เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะ มีเกมไหนที่น่าสนใจนะครับผม ปกติเนี่ยก็สามารถเลือกเล่นได้เลยนะ เกมเยอะแยะมากมาย เล่นเกมไหนเนี่ยก็สามารถอยากเล่นเกมไหนก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกนิดนึงนะ เอาเป็น Great Rhino Great Rhino ก็น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ Great Rhino Mega Way นะครับผม อ้าว อันนี้อะไร อ๋อ ผมเคยเล่นไปแล้วเหรอ อ๋อ ผมน่าจะเคยเล่นไปแล้วนะเกมนี้นะครับท่านผู้ชมครับ และได้มา 5,166 บาท เอ้ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ <coughs> ครับ มีดูทางซ้ายมือนะครับ มันมีซื้อ free spin ด้วยนะครับผม เป็นเกมสล็อตที่โอเคเลยนะครับ ผมว่านะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมเล่น ผมน่าจะเล่นนานแล้วนะครับ เกมนี้นะ ผมถึงจำไม่ได้นะครับ อ้าว อยู่ๆอะไร big win แตกเฉยเหรอ อ้าว หมุนครั้งเดียว big win แตกเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูดิน่ะ เอ้า ได้มา 900 บาทเฉยเลยนะครับ เลิกเล่นดีไหมเนี่ยฮะ ได้กำไรเลยนะเนี่ยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ 500 บาทนะครับ หมุนตาเดียวนะครับ ได้มา 900 เฉยเลยนะ อันนี้เล่นแค่ตาละ 18 บาทเองนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังงงๆว่ามันเล่นกันยังไงพี่นะครับ ก็สามารถกดตรงตัว i นะครับ มุมซ้ายล่างได้เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่มันจะบอกวิธีการเล่นหมดเลยนะครับ เป็นเกมสล็อตแปลกดีนะท่านผู้ชมนะ ผมเคยเห็นเกมแบบนี้แต่เป็นของทางค่าย eBet นะครับ ช่องเล็กๆนะท่านผู้ชมนะ แต่ไม่คิดว่าจะเจอเกมนี้ใน Pragmatic Play นะครับ ซึ่งผมเล่นหรือน้องผมเล่นอันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ น่าจะน้องผมมาเล่นหรือเปล่า อันนี้ผมก็งงๆอยู่นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเล่นเกมสล็อตแบบนี้นะครับ ลิงก์ด้านล่างตามไปสมัครสมาชิกกันได้เลยนะท่านผู้ชมนะ วันนี้เนี่ยลงทุน 500 บาท ถ้าเอาจริงๆนะก็อยากได้สัก 5,000 นะครับ ก็น่าจะโอเค แต่ ถ้ามันไม่ได้เนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ย ขอให้ได้กำไรก็แล้วกันนะครับ สัก 2,000 ก็ยังดีอะมานะครับ อันนี้นี่ผมมาเปิดฟีเจอร์นะครับ 2 เท่านะท่านผู้ชมนะ คือถ้าเราได้รางวัลเนี่ย มันก็จะ คูณ 2 หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ มาครับกดหมุนต่อไปเลยนะครับ เกมนี้ก็โอเคดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ มันมีให้แบบซื้อ free spin ด้วยนะครับ 1,800 บาท แต่ตอนนี้เงินผมยังไม่ถึงไงท่านผู้ชมครับ คือถ้าเรากดปุ๊บเนี่ย ชัวร์ๆเลยนะครับ เราได้ free spin แน่นอนนะครับ แต่มันจะคุ้มหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันเอาเองนะครับ ใน free spin นั้นนะท่านผู้ชมนะ <coughs> มา ผมจะซื้อดีหรือเปล่านะครับ ถ้าครบ 1,800 อันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับ เป็นสล็อตแบบ 7 ช่องนะ ข้างล่าง 6 แล้วก็ข้างบนอีกช่องหนึ่งนะครับผม ก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมครับ กับเกม Great RHINO Mega Way นะครับ <coughs> อ่ะ big win ใหญ่ๆนะครับ มาแค่ตอนแรกเลยนะครับ แล้วก็เงียบเงียบชิมหายไปวอดเลยตอนนี้ท่านผู้ชมครับ เฮ้ย big win มาหน่อย เนี่ยครับ พอได้ big win แล้วหายเลยนะ เกมนี้อะไรของมันวะเนี่ย ได้ตาละ7 บาท 8 บาทเนี่ยฮะ กูจะรวยไหมเนี่ยวันนี้ ดูทรงแล้วท่านผู้ชมครับ ถ้าใครอยากเล่นก็ลองเล่นดูนะ แต่ผมจะแนะนำดีไหมอ่ะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมครับ แต่มันก็ได้กำไรอ่ะ คือมันไม่เสียนะท่านผู้ชมนะ เกมนี้ก็เอาไว้เล่นเพลินๆได้นะครับ อ้าว free spin มาเฉยครับ อ๋อ มันให้เลือกด้วยเหรอ เอา 10 ก็แล้วกันนะครับ ถ้าเราเลือก 10 เนี่ย เราก็จะได้คูณ 5 นะครับ ถ้าเราเลือก 15 เราก็ได้แค่คูณ 1 เอง อันนี้ไม่คุ้มเลยนะครับ แต่ถ้าเราเลือก 5 นะครับ เล่น 5 ครั้งเราก็จะได้คูณ 10 อุ๊ย อันนี้คูณ 6 มานะครับ เอ้ย ผมว่าเลือกกลางๆไว้ดีที่สุดแล้วนะครับ เลือกตัวกลางๆไว้นะครับ เนี่ยก็ถ้าเกมสล็อตนะครับ มันมีให้เลือก free spin แบบนี้นะ ผมแนะนำให้เลือกกลางๆไว้ดีกว่า ดีที่สุดนะครับ เลือกโดดไปก็ไม่ดี เลือกต่ำไปเราก็อาจจะไม่ได้เงินนะครับ ผมมาเลือกกลางๆไว้นะครับ ดีที่สุด ได้เล่นนานด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้คูณเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยนะท่านผู้ชมนะ เห็นไหมตอนนี้ไปคูณ 7 แล้วนะครับ แป๊บเดียวจะขึ้นคูณ 10 แล้วนะครับ นี่คูณ 8 มาเลยนะ ตอนนี้เฮ้ยมันดูตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ เหลืออยู่อีก 2 ครั้งนะครับ หมุนฟรี เหลืออยู่อีก 2 ครั้ง อ่ะ ครั้งสุดท้าย มาไหม อ่ะ ยังไง มาเหอะ มาครับ แล้วยังไง ได้คูณ 9 นะครับ แล้วก็ 500 คูณ 9 เป็นเท่าไหร่ 500 คูณ 9 เอาได้มา 475 บาท เอาแล้วคูณ 9 คืออะไรวะ อ้าว เดี๋ยวนะช่างมันครับท่านผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลิกเล่นไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากเล่นก็ลิงก์ด้านล่างตามไปสมัครสมาชิกกับเขาได้เลยนะท่านผู้ชมนะ วันนี้เนี่ยก็ลงทุน 500 บาทได้กลับมา 1,967 บาทก็โอเคแล้วนะครับ ได้เล่นต่อแล้วนะ ใครที่สนใจนะครับก็ตามสบายเลยนะครับ อยากเล่นก็ลองดูนะครับ ถ้าอยากลองดูนะท่านผู้ชมนะ ก็มันก็ไม่ได้เสียนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าได้กำไรมานิดนึงนะครับ ลงทุน 500 ได้กำไรมา 1,900 ก็ได้กำไรมาเท่าไหร่ 900 ใช่ไหมประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็กลับมาพบกันใหม่ครับ เกมหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ